มาตามติดคู่นี้กันหน่อยค่ะนั่นคือพี่อุ้ม ลักขณาแล้วก็พี่บอลกฤษณะนะคะคู่นี้เนี่ยเขามีข่าวลือกันว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ชัดเจนซะแล้วไปจนถึงขั้นเตียงหักค่ะ ล่าสุดค่ะพี่บอลกฤษณะสามีของพี่อุ้ม ลักขณาได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ถูกจับตามองในความสัมพันธ์ว่าขาเตียงหักตามข่าวลือจริงหรือไม่โดยทางด้านของพี่บอลค่ะออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลอันนี้บอกว่าในวันที่ทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัวรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุดกลับมีหลายๆมิตรภาพที่ทำให้รู้สึกว่าตนยังมีค่าและยังมีความดีอยู่บ้างขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ถึงสถานะของทั้งคู่ก็คงต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยพร้อมแล้วก็ออกมาชี้แจงเองดีกว่าค่ะ